สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งอัปเดตนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนตุลาคม หกสิบสี่ นะครับซึ่งผมเรียกว่าเวอร์ชัน Final Call นะครับการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายนะครับก่อนสิ้นปี หกสิบสี่ นะครับซึ่งจะมี สอง ตอนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นตอนที่อัปเดตขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนที่หนึ่งจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ เก้า ตุลาคม หกสิบสี่ นะเวลาเที่ยง สี่สิบห้า นะครับถึง สี่โมงสิบห้า นะครับ สามชั่วโมงครึ่งนะครับกับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่คาดการณ์โอกาสและศักยภาพที่จะเกิด The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับจะเกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับเงินเฟ้อที่มาขณะนี้เป็นเงินเฟ้อนะชั่วคราวหรือเงินเฟ้อที่มาแบบถาวรนะครับนะท่านใดสนใจนะครับก็สมัครเข้ามาได้นะครับและถัดมาเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบสี่ นะครับเวลาเดียวกันเที่ยง สี่สิบห้า นะครับถึง สี่โมงสิบห้า นะครับนะรอบนี้จัดกลางวันนะเพราะสำหรับบางท่านที่ไม่สะดวกเวลากลางคืนนะครับก็จะพูดถึงตอนต่อจากตอนที่หนึ่งนะซึ่งเป็นการคาดการณ์นะผ่านสามเหลี่ยมสามมุมของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical ข้อมูลเชิงสถิติ แล้วก็ Cycle วงรอบจักรนะครับแล้วก็ Sentimental นะครับจับทิศทางกระแสนักลงทุนผู้บริโภคแล้วก็ผู้บริหารจัดการระบบนะครับธนาคารกลางนั่นเองนะโอกาสของ The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับ Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ Debt Delivery นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับอันนี้คือตอนที่สองนะครับเหมือนกันนะครับเป็นเวอร์ชัน Final Call เรียกเตือนครั้งสุดท้ายนะครับท่านสนใจตอนใดตอนหนึ่งนะครับก็ทักเข้ามานะหรือสนใจทั้งสองตอนนะครับก็ให้ส่วนลดนิดหน่อยนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้เพราะนับจากนี้ไปอีกไม่กี่เดือนนะจะสิ้นปี หกสิบสี่ ซึ่งผมคาดการณ์โอกาสจะเกิด The Crash The Bust มีอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เผื่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล้นไปในต้นปี หกสิบห้า นะติดตามมันนะครับส่วนท่านใดสนใจทักเข้ามาใน ไลน์ ส่วนตัวผมเสก เก้าห้าเก้าเก้า นะครับอย่างที่บอกนะสิ่งที่ผมคาดการณ์นะก็เป็นไปได้นะที่จะเกิดนะในปีนี้เลยนะหรือว่าจะคาดเคลื่อนออกไปนะครับส่วนท่านที่รอติดตามตอนที่สามซึ่งเป็นตอนต่อจากตอนที่สองนะต้องบอกว่ารอนิดหนึ่งนะครับนะผมกำลังดูสถานการณ์นะในตอนที่หนึ่งตอนที่สองอยู่นะว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะในปลายปี หกสิบสี่ นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นตอนที่สามก็คือตอนต่อจากสองตอนแรกนะครับก็ต้องรอนะ Big Crash The Bust ก่อนนะครับนะแล้วตอนที่สามจะคาดการณ์ถึงอนาคตนะที่จะเกิดขึ้นตามมาท่านใดสนใจรอปลายปี หกสิบสี่ ถึงต้นปี หกสิบห้า นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ประธานาธิบดีไบเดนนะครับของสหรัฐต่อสายตรงถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับเพื่อปรึกษาหารือเรื่องอะไรนะครับ สัญญาณที่บ่งบอกอะไรแก่เราไหม จะชวนคุยกันนะครับทุกท่านทราบดีว่านะครับแม้แต่นะเกิดโควิด สิบเก้า ขณะนี้เนี่ยสถานการณ์นะครับเศรษฐกิจนะการเงินของจีนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นคืนตัวมาได้เร็วได้ดีกว่านะการเติบโต จี ดี พี ของจีนเนี่ยยังค่อนข้างดีกว่าชาวบ้านนะครับเพราะว่าการระบาดระลอกใหม่ๆนะของโควิด สิบเก้า เนี่ยจีนสามารถสกัดกั้นไว้ได้นะครับส่วนความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนนะที่มาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะต้องบอกว่า นะมันก็มีเรื่องระหองระแหงนะตามมาเรื่อยๆนะกระทบจากเรื่องของสงครามการค้ามาสงครามเทคโนโลยีนะครับ จนมาทั้งถึงโควิด สิบเก้า นะ ในช่วง ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่านะครับก็มีการ เขาเรียกว่า สัมพันธภาพนะความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติเนี่ยนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทางสหรัฐก็ส่งนะครับพวกเรือพิฆาตนะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมาเฉียดแถวทะเลจีนใต้อยู่บ่อยครั้งนะจนดูเหมือนว่าเกิดความขัดแย้งกันทีเดียวส่วนนาโต้นะครับกับจีนนะก็ดูเหมือนนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่านาโต้บอกว่าจีนเนี่ยนะครับเป็น เป็นภัยคุกคามนะครับนะทางด้าน การทหารทีเดียวนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าเรื่องราวนะผมจะลำดับความก่อนนะจากความขัดแย้งนะไปสู่นะการเจรจาระหว่างสองประธานาธิบดีนะครับสหรัฐและจีนเนี่ยอย่างไรนะครับ เท้าความไปถึงสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าความขัดแย้งนาโต้กับจีนนะฮะทางนาโต้เนี่ยกำลังวางตำแหน่งของจีนนะตำแหน่งศูนย์กลางนะของวาระของพวกเขานะครับสามสิบประเทศที่สร้างขึ้นมาเป็นนาโต้เนี่ยซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของยุโรปรวมถึงสหรัฐและแคนาดานะครับกำลังนำเสนอจีนด้วย list รายการนะของบรรดากฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆที่จะปฏิบัติตามนะเมื่อพวกเขา นะมาถึงด้านกลาโหมนะของพวกเขาเองนะหมายถึงว่าทางนะนาโต้เนี่ยนะครับนะ กำลังจะออกระเบียบให้จีนปฏิบัตินั่นเอง โดยเลขาธิการนาโต้นะครับนายเจนนะสโตเดนเบิร์กนะครับเขาได้กำลังบอกแก่จีนในเทอมที่ไม่มีความแน่นอนว่าพวกเขาหมายถึงจีนนะครับต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของนาโต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนายสโตเดนเบิร์กพูดว่าจีนเนี่ยมีความจำเป็นต้อง คาดการณ์ได้มากขึ้นนะโปร่งใสมากขึ้นนะซึ่งพวกเขาต้องจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ของพวกเขาหมายถึงจีนนะครับและใช้ความรับผิดชอบนะอย่างเต็มที่สำหรับการควบคุมอาวุธนะครับ แน่นอนที่สุดนะปัญหาที่ชัดแจ้งที่สุดนะกับข้อบังคับเหล่านั้นนะครับก็คือว่าจีนเนี่ยไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้นะดังนั้นทำไมจีนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับที่อยู่ในอานัตนะขององค์กรซึ่งไม่ใช่นะเป็นเพียงแค่จีนที่ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้เป็นอยู่ในองค์กรนี้นะครับแต่ค่อนข้างนะจะถูกออกแบบมาให้กัดเซาะทำลายการมีอยู่นะของจีนนะครับนั่นหมายถึงนาโต้นะฮะ สิ่งนั้นเป็นปัญหานะที่ยุ่งยากของทั้งคู่นะจีนและนาโต้และสำหรับรัสเซียนะสำหรับสาระสำคัญนั้นนะฮะ จีนได้โต้ตอบนะครับอย่างไรกับนะภายหลังที่เลขาธิการนาโต้เนี่ยบอกพวกเขาให้ต้องทำอะไรกับกองทัพของพวกเขานี่คือข้อความนะอย่างเป็นทางการนะจากเป้าหมายนะพันธกิจของจีนนะต่อสหภาพยุโรปนะครับ โดยจีนกล่าวว่าหยุดใช้สิทธิและผลประโยชน์นะที่ถูกต้องตามกฎหมายของจีนเนี่ยเป็นข้ออ้างหนึ่งนะที่จะมาจัดการปิดล้อมขัดขวางทางการเมืองนะสร้างการเผชิญหน้าและเติมเชื้อไฟการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ โดยที่พวกเขานะหมายถึงจีนนะครับพูดว่าหยุดการกระทำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นและสิ่งเหล่านั้นเป็นถ้อยคำนะครับที่แข็งกร้าวนะ แต่ต่อมานะครับนักการทูตของจีนนะครับก็ยิ่งดำเนินไปต่อข้างหน้านะครับนะไม่เป็นที่สงสัยเลยว่าภายใต้นะการชี้นำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับโดยพวกเขาดำเนินการต่อไปที่จะพูดว่า ความพยายามของกองทัพนะของพวกเขานะหมายถึงจีนนะครับนะเป็นไปเพื่อการป้องกันนะตามธรรมชาติและต่อมาพวกเขาก็ให้นาโต้เนี่ยนะ ด้วย นาโต้นะครับนะ ด้วยชิ้นของคำแนะนำดังต่อไปนี้นะ พวกคุณนะควรอุทิศนะเอาใจใส่นะในพลังนะที่เพิ่มมากขึ้นนะของพวกคุณที่จะส่งเสริมสนับสนุนการพูดคุยสนทนากันนะซึ่งเป็นอะไรที่จีนพูดนะครับ นะสิ่งนี้จะนำไปสู่นะความปลอความปลอดภัยมากขึ้นนะหรือความขัดแย้งมากขึ้นในสถานการณ์นะในขอบริมแปซิฟิกนะส่วนหนึ่งของคำตอบก็อ่านมาจากหัวข้อข่าวที่ว่านะกองทัพนะสาธารณรัฐจีนเนี่ยนะครับ พี แอล เอ อยู่ในโหมดตื่นตัวพร้อมท่ามกลางนะบรรดากิจกรรมต่างๆในทะเลจีนใต้นะ เอ่อของเรือพิฆาตและเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ มันก็มีข่าวเหมือนกันว่าจีนขู่ ขู่กลับนะครับที่จะซ้อมรบนะทางการทหารนะที่ชายฝั่งของสหรัฐนะครับ และต่อมาประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็ได้พูดคุยผ่านทางโทรศัพท์นะครับกับทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเมื่อเขาได้ยินนะความเป็นปฏิปักษ์ของเขานะที่ชี้ออกมาว่าสืบเนื่องจากนโยบายสหรัฐที่มีต่อจีนความสัมพันธ์นะระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยได้วิ่งเข้าไปสู่ความยุ่งยากที่รุนแรงจริงจังนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต่อมาได้พูดคุยกับประธานาธิบดีไบเดนว่าสิ่งนี้นะครับ ได้ทำงานส่งเสริมนะ ไม่ทั้งผลประโยชน์นะขั้นพื้นฐานของประชาชนของทั้งสองประเทศและผลประโยชน์ร่วมนะของบรรดาประเทศต่างๆทั่วโลกนะ ต่อมาทางประธานาธิบดีนะโจไบเดนของสหรัฐนะครับก็ได้มีรายงานว่านะครับได้ให้ความมั่นใจนะแก่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าสหรัฐนะครับไม่มีความมุ่งมั่นนะตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายจีนเดียวนะมันถูกเตรียมการให้มีการแลกเปลี่ยนอย่างตรงไปตรงมาเพิ่มมากขึ้น และการสนทนาถกประเด็นนะครับอย่างสร้างสรรค์กับจีนเพื่อที่จะนะ ระบุนะบรรดาพื้นที่ส่วนต่างๆที่สำคัญและลำดับก่อนหลังนะที่ซึ่งความร่วมมือเนี่ยเป็นไปได้นะ ถัดมานะครับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็ได้ เติมนะเข้าไปต่อนะถึงเรื่องของการหลีกเลี่ยงนะการสื่อสารนะที่ผิดพลาดการคาดการณ์นะครับ คิดคำนวณที่ผิดพลาดนะครับแล้วก็ความขัดแย้งนะที่ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้จงใจนั่นเอง นะและเขายังให้ นะเสนอแนะให้มีการกลับคืนมานะของความสัมพันธ์นะสหรัฐกับจีนนะครับที่เหมือนเช่นดังเดิมนะฮะ นั้นผู้นำนะทั้งสองเนี่ยเห็นพ้องกันนะที่จะ ยังคงนะครับการติดต่อนะที่ให้มีความถี่ขึ้นนั่นเองนะและขยายนะการพูดคุยสนทนานะเพื่อที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐนะครับต่อไปข้างหน้านั่นเองนะ โดยทางผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้ตั้งคำถามนะหมายถึงว่าผู้นำทั้งสองเนี่ยนะหรือใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยกำลังตอบสนองนะหรือแม้แต่นะครับ ถูกทำให้ตกใจกลัวจากอีกฝั่งหนึ่งนะที่มีวาทกรรมเนี่ยนะที่ถูกยกสูงขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าการพูดคุยเหล่านี้เนี่ยมันกำลังจะสร้างนะความแตกต่างนะในตอนจบหรือไม่นะครับ นี่คือสิ่งที่นะเป็นข่าวนะอัปเดตที่ผ่านมาในอาทิตย์แล้วนะผมพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะเมื่อกี้นี้นะผมถอดเนื้อหาสำคัญมานะจากข่าวก็คือว่าสรุปให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าก่อนหน้านี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างนาโต้กับจีนนะสหรัฐกับจีนไม่ดีนะเพราะว่าสหรัฐเอาเรือพิฆาตเอาเรือเครื่องบินมาแล่นทะเลจีนใต้บ่อยนะครับส่วนทางนาโต้ก็มักจะนะสั่งให้จีนทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะซึ่งจีนบอกว่าเขาจะทำทำไมเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้นะเขามีหน้าที่กองทัพของเขาอ่ะก็คือปกป้องประเทศนะครับนะก็เลยเกิดความขัดแย้งความตึงเครียดขึ้น นะครับจนกระทั่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยนะก็เป็นผู้บอกนั่นเองนะครับว่า คล้ายๆว่ามันมาถึงจุดที่มัน ตึงเครียดจริงๆนะมันเป็นจุดที่ จีนเนี่ยนะครับดูเหมือนว่า ตัวเองถ้าเราดูจากสถานภาพจีนนะครับจีนเนี่ยอยู่ในสถานภาพที่กำลังเติบโตสูงขึ้นแข็งแกร่งทั้งทางเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ทางการทหารนะครับมันจีนจึงไม่มีจำเป็นว่าต้องอยู่ภายใต้อานัตของใครภายใต้อานัตของนาโต้ที่จะมาออกคำสั่งนะให้อยู่ในกฎระเบียบอะไรควบคุมอะไรนะซึ่งจีนบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายของเขาเนี่ยนะที่เขาจะทำอะไรกับกองทัพของเขาก็ได้นะครับงั้นเองทางจีนก็ขู่กลับไปทางสหรัฐนะครับเพราะว่าเห็นสหรัฐเนี่ยแล่นเรือนะมาแถวทะเลจีนใต้บ่อยมาซ้อมรบเนี่ยนะจีนก็กำลังจะส่งนะกองทัพไปซ้อมรบแถบชายฝั่งนะของสหรัฐเหมือนกันนะซึ่งดูเหมือนว่าจีนไม่อ่อนข้อนะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะก่อนที่สองประธานาธิบดีนะโจไบเดนกับสีจิ้นผิงจะมีการพูดคุยกันเนี่ย นะ ความสัมพันธ์ระหว่างนาโต้กับจีนความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งกร้าวนะค่อนข้างจะไม่ดีนะมันถอยหลังเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่า สหรัฐเองอาจจะคิดว่าไม่พร้อมหน้านะที่ ยังไม่พร้อมนะที่จะเผชิญหน้ากับจีนนะไม่ใช่ไม่พร้อมหน้านะไม่ไม่ยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับจีนนะครับอาจจะด้วยเหตุผลประการใดไม่ทราบแต่ที่สำคัญที่ผมจะคุยกันก็คือว่า ใครโทรก่อน นะใครเป็นคนยกหูโทรก่อนอันนี้สำคัญเพราะแบบว่าคนที่ยกหูโทรก่อนเนี่ยแปลว่าอยากคุยแต่อีกทางฝั่งนึงเนี่ยนะยังไม่ได้ยกหูโทรนะแต่ว่าอีกฝ่ายนึงโทรมา แต่ในขณะที่อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะบอกไปเลยอย่างแข็งกร้าวนะครับว่าจีนเนี่ยพร้อมจะส่งนะกองทัพไปซ้อมรบทางชายฝั่งของสหรัฐนะครับแล้วจีนเนี่ยทำไมต้องเชื่อฟังนาโต้นะไม่มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นการที่จีนแข็งกร้าวแบบนี้แล้วมีอีกคนนึงติดต่อโทรมาเนี่ยต้องประเมินสัญญาณดูว่ากำลังบ่งบอกสัญญาณอะไรนะซึ่งผมบอกว่าน่าสนใจในขณะที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังดูจะเหมือนมีปัญหา นะการเผชิญหน้านะทางการทหารอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่า นะครับจึงจำเป็นนะที่จะต้องอาศัยนะความร่วมมือนะระหว่างกันถ้าจำได้นะครับเมื่อ สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีคลังสหรัฐบินไปจีน นะฮะพอไปบินไปคุยอะไรไม่ทราบหรอกครับนะแต่เศรษฐกิจสหรัฐขณะนี้ดูเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อที่แทรกขึ้นมาของจากการฟื้นตัว แล้วทำไมนะตั้งนานไม่คุยกันแต่ว่าปัจจุบันประธานาธิบดีโจไบเดนยกหูไปโทรคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้หรือเปล่าขอให้ฟังวินัยก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์เจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ